ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้ำพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้พี่ก็จะมาแจกตั้งค่าดึงหัวนะครับสำหรับคนดังนักสตรีมเมอร์นะครับเนาะหรือว่าคนที่สายไฮไลท์เลยนะครับเนาะและเป็นคนที่ทุกคนขอมาด้วยนะครับสำหรับตั้งค่าของไอเจิดเกมซิ่งนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้มีการแจกตั้งค่าของไอเจิดเกมซิ่งเวอร์ชันล่าสุดนะครับทุกคนอ่าก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ก็แบบว่าอาจจะไม่ได้ทำนานเลยนะครับเนาะสำหรับตั้งค่าตามคนดังนะครับเพราะว่าหลายคนก็น่าจะรู้ดีนะครับเนาะว่าคนดังหลายๆคนนะครับเนาะก็เลิกเล่นไปแล้วเมื่อเลิกเล่นไปแล้วก็ไม่มีตั้งค่านะครับเนาะก็มีแต่ตั้งค่าเก่าๆถ้าจะเอามาแจกนะครับกลัวทุกคนแบบว่าไม่ใช้กันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ถ้าจะมาปรับแต่งนิดนึงแล้วให้ใช้ในปัจจุบันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเนาะถ้าชอบเดี๋ยวพี่ก็จัดให้ทุกสัปดาห์เลยละกันนะครับเนาะคนดังคนต่อไปจะเป็นใครนะครับก็ฝากคอมเมนต์ด้วยละกันนะครับเพราะว่าอยากได้คนไหนพี่หาได้แน่นอนนะครับเนาะสำหรับคนที่เล่นเกี่ยวกับ Free Fire นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะคลิปนี้นะครับก็เป็นตั้งค่าของไอ้เจิดเกมซิ่งนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนอยากได้และขอมานานนะครับเนาะก็เป็นคลิปนี้เท่านั้นเลยนะครับเนาะเพราะว่านานๆทีจะมาทำให้นะครับเนาะแต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และหนึ่งคอมเมนต์ละกันนะครับเพราะว่าทุกคอมเมนต์มีผลต่อการแจกเพชรแน่นอนนะครับเวลาพี่แจกเพชรพี่แจกผ่านคอมเมนต์เท่านั้นนะครับทุกคน และพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมหรือว่าอยากเล่นในส่วนของกิจกรรมนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของกิจกรรมที่หลายคนไม่ควรพลาดนะครับก็คือกิจกรรมในเกม Free Fire นะครับตอนนี้กิจกรรมเยอะมากนะครับแต่ถ้าคนไหนอยากได้ตั้งค่าเจอเกมซิ่งนะครับต้องเป็นคลิปนี้เท่านั้นนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเนาะถ้าผิดถูกยังไงต้องขอโทษขออภัยด้วยละกันนะครับเนาะเพราะว่าหาข้อมูลมาได้ประมาณนี้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ต้องบอกตั้งแต่ต้นไว้เลยละกันนะครับเนาะอันแรกนะครับสำหรับไอ้เจิดเกมซิ่งนะครับเนาะก็ใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเขาใส่อยู่ที่ประมาณนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่านะครับก็คือถามว่าพี่ test ไหมพี่ test แน่นอนนะครับเนาะถ้าไม่ดีพี่ไม่แจกต่อนะครับก็ถือว่าการ test ของพี่นะครับก็เรียกได้ว่าดึงหัวไปสิบนัดเข้าหัวไปเก้านัดนะครับเนาะก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีและดีมากๆด้วยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะกล้อง red dot นะครับให้เราใส่อยู่ที่เจ็ดสิบสี่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ใส่ประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะสำหรับกล้อง red dot นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับกล้อง red dot นะครับทุกคนก็ใส่ประมาณนี้ได้เลยนะครับรับประกันเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือเป็นทางด้านของไอ้เจิดเกมซิ่งที่ตั้งประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกล้อง red dot นะครับทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ scope คูณสองนะครับสำหรับ scope คูณสองนะครับเนาะไอ้เจิดเกมซิ่งใส่อยู่ที่ หกสิบหก เท่านั้นนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากตั้งตามสามารถตั้งตามได้แน่นอนนะครับเนาะและสามารถกดไลค์กดแชร์ต่อได้นะครับเนาะขอแค่อย่าดูดคลิปพี่ก็พอนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะสำหรับ scope คูณสี่นะครับเนาะก็ให้เราตั้งอยู่ที่ สามสิบแปด เท่านั้นนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับสำหรับ scope คูณสี่นะครับเนาะและลำกล้อง sniper นะครับเนาะก็ให้เราตั้งอยู่ที่ สี่สิบห้า นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะและอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าลำกล้อง sniper patch ใหม่ที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะตั้งสูงไม่ได้นะครับเนาะเพราะว่าพี่กำลัง test ตั้งค่าตัวใหม่อยู่นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะมุมมองอิสระนะครับถ้าคนไหนเปิดนะครับเนาะก็ให้ตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับเนาะแต่ถ้าคนไหนปิดก็ปิดไปได้เลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นตั้งค่านะครับที่แบบว่าหลายๆคนมองข้ามนะครับเนาะเวลาพี่เปิดทีไรมันจะดึงหัวขึ้นทุกทีเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับทุกคนและอย่างที่พี่บอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมตัวนี้นะครับหรือว่าอยากได้ของไอ้เจิดเกมซิ่งนะครับสำหรับตั้งค่านะครับเนาะก็ไปได้เลยนะครับทุกคนและต่อมานะครับการควบคุมนะครับพี่ขอเสริมของพี่เข้าไปนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับการควบคุมนะครับเนาะแนะนำให้ทุกคนตั้งตามนี้แล้วกันนะครับเนาะพี่เสริมให้แล้วกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็สามารถเปิดปิดตามนี้ได้เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าพี่จะให้ดูทั้งหมดเลยนะครับเนาะสามารถเปิดปิดและตั้งตามนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับถ้าเร็วเกินไปนะครับเนาะสามารถหยุดวิดีโอได้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับในจุดนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนยังไม่รู้นะครับสำหรับตั้งค่าในจุดนี้นะครับเนาะอันนี้พี่เสริมให้ละกันนะครับเป็นตั้งค่าของพี่ละกันนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะพี่ขอเสริมอีกนิดนึงก่อนละกันนะครับเนาะสำหรับเรื่องนี้นะครับเนาะก็คือเป็นขนาดปุ่มยิงนะครับสำหรับขนาดปุ่มยิงนะครับพี่อยากแนะนำแบบนี้ละกันนะครับคนไหนนะครับที่แบบว่ามีมือถือหน้าจอเล็กนะครับเนาะมีสามขนาดให้เลือกนะครับเนาะก็คือมือถือหน้าจอเล็กนะครับตั้งอยู่ที่ สี่สิบสาม นะครับเนาะมือถือที่ผลิตมารุ่นปัจจุบันหรือว่าที่ทุกคนเล่นอยู่ในตอนนี้นะครับเนาะตั้งอยู่ที่ ห้าสิบสาม เป็นขนาดที่พี่แนะนำมากๆนะครับแล้วก็ หกสิบสามสำหรับในคอมและ iPad นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็สามารถตั้งตามนี้ได้นะครับรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับที่หลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็มีตามนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่แบบว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนและอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่ามาพูดถึงเรื่องกราฟิกกันบ้างนะครับเนาะสำหรับกราฟิกนะครับเนาะก็คือเอาแบบนี้ละกันแนะนำง่ายๆนะครับเนาะมือถือไม่แรงตั้งราบลื่นมือถือกลางๆตั้งราบลื่นหรือว่ามาตรฐานนะครับเนาะมือถือแรงๆตั้งแบบว่าระดับสูงหรือว่าระดับ max ไปได้เลยนะครับเนาะเอาแบบนี้ละกันนะครับเนาะแนะนำไม่ยากแต่เข้าใจนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะใครที่แบบว่า เล่นแล้วกระตุกตั้งราบลื่นเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าเวลาดึงหัวเราจะมากระตุกอะไรแบบนี้ไม่ได้แน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าจังหวะนะครับเนาะมันต้องได้ปัดซ้ายปัดขวาขึ้นลงอะไรประมาณนี้นะครับพร้อมตั้งไอวอลอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าไม่ควรพลาดละกันนะครับเนาะสำหรับการตั้งเอฟเฟกต์นะครับเนาะหรือว่ากราฟิกนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมา ดี พี ไอ อยากตั้งก็ได้ไม่อยากตั้งก็ได้นะครับเนาะก็คือ ดี พี ไอ iOS ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี พี ไอ นะครับเนาะ ดี พี ไอ Android ตั้งอยู่ที่ สี่ร้อยหาเก้าร้อย ดี พี ไอ นะครับทุกคนก็สามารถตั้งตามได้ประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็ตั้งตามนี้ได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าถามถึงมานานนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมนะครับหรือว่า ของใหม่นะครับเนาะที่หลายๆคนอยากได้เรื่อง ดี พี ไอ นะครับเนาะพี่มีให้ประมาณนี้นะครับลองไปปรับใช้ดูได้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคน และอย่างที่พี่บอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของตั้งค่าไอเจิดเกมซิ่งนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเข้าหัวดีนะครับเนาะการดึงหัวนะครับก็เรียกได้ว่าดูดหัวดีมากๆเลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะส่วนพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สบายไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของตั้งค่าของไอ้เจอเกมซิ่งนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ต้องฝากกันด้วยละกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าละกันนะครับบ๊ายบาย